สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาทำ แชมพูสระผมให้ลูกสาวพอดีแชมพูหมดครับ ในร้านจะมี N8000 อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดู วัตถุดิบเราก่อน เห็นจำได้ว่ามี N8000 อยู่ เดี๋ยวเรามาดูก่อน อยู่แถวไหนเนาะ อันนี้จะเป็น N70 นะครับเพื่อนๆหัวเชื้อแชมพู N70 นะครับใช้ทำแชมพู น้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้านะครับ ตัวนี้จะเป็น N8000 นะครับ N8000 นะครับทำครีมอาบน้ำทำแชมพูนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอา N8000 ไปเลยนะครับ เดี๋ยว เก็บ N70 ไว้ก่อนนะครับ N70 ก็ทำแชมพูได้นะครับเพื่อนๆเก็บไว้ก่อนนะครับ นี่เราได้มาแล้ว N8000 1 กิโลนะครับ ทีนี้ เราก็ไปหา วัตถุดิบอย่างอื่นมาเพิ่มแต่ผมจะทำเป็นแชมพูน้ำมะกรูดนะครับเดี๋ยวเราไปหา มะกรูดกันเลยครับ ขึ้นรถแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปตามหา มะกรูดกัน ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับตกปล่อยๆพายุเข้านะครับ2-3 วันก่อนน้ำนี่หลากเลยนะครับท่วมข้าวท่วมอะไร ตอนนี้ก็ยังไม่ตกแรงเดี๋ยวเราไปหามะกรูดก่อนนะนี่ต้นมะกรูดแล้วเดี๋ยวเราไปหากันครับ มีลูกไหม มีอยู่นะครับ โอเค นี่ต้นหนึ่ง มีลูกไหมมีลูกนะครับเดี๋ยวเราไปขอกันครับตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับประมาณ1 กิโลแค่นี้พอนะครับ ได้แล้ว เลยครับเลยครับ ได้แล้วครับ ตอนนี้วัตถุดิบเราก็มี2อย่างแล้วต่อไปครับ ตอนนี้อุปกรณ์ของเราก็พร้อมแล้วนะเพื่อนๆนะครับ เขียง นี่ก็มะกรูดนะครับเราจะ หั่นมะกรูดนะครับโดยการหั่นครึ่งนะครับเพื่อนๆหั่นครึ่ง นะครับ หั่นครึ่งเสร็จแล้วเราก็แกะเมล็ดออกนะครับ เราจะใช้นะครับอุปกรณ์ก็จะมี ช้อนส้อมนะครับสำหรับแคะ นะครับเราจะแคะ ลงในตัวนี้เลยนะครับ แคะลงในกระมังนะครับไม่ต้องเป็นต้อง แคะออก ให้หมดเลยก็ได้นะครับเพราะว่ายังไงเราไปต้มมันก็มีเศษไม่เหลืออยู่แล้วนะครับเราเข้าไป เราก็มากรองอีกทีนึงนะครับนี่นะครับ ดูนะครับแกะออกแล้ว เราจะเอาเม็ดนะครับมาลงตรงนี้นะครับเกลือนะครับ ตรงนี้นะครับที่ผลที่ได้นะครับ โอเคทีนี้เรามาเติมน้ำนะครับเติมน้ำของพี่ นี่นะครับเพื่อนเต็มเลยเดี๋ยวเวลาต้มเราต้องปิดฝาด้วยนะครับ เราไปต้มกันเลย นี้นะครับเราเปิดไฟ ต้มแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องหาฝาหม้อปิดนะครับ นี่นะครับฝาหม้อ พอดีครับเพื่อนๆทีนี้เรารอครับรอเวลา 45-60 นาทีนะครับใช้เวลาการต้มนะครับปิดฝาไว้ ตอนนี้เวลา นะครับ 5:12 ตีเป็น 5:15 นะครับเที่ยงพอดีนะครับ เที่ยงพอดีเราจะ มาปิดแก๊สกันโอเคนะครับตอนนี้เราก็เตรียมถังนะครับ เพื่อเทหัวเชื้อ N80 ลงไปในถังก่อนนะครับ ใช้มีดนะครับเพื่อนๆ ปาดเลย เทรอเลยนะครับเพื่อนๆ หมดเลยนะครับ1 กิโล เดี๋ยวให้มันสะเด็ดน้ำหน่อยนึงนะเพื่อนๆเราไม่ต้องผสมน้ำผสมอะไรนะครับรอเฉพาะ น้ำมะกรูดที่เราต้มนะครับมาผสมแล้วก็ เกลือนะครับ โอเคผงข้นนี่ก็จะเป็นเกลือแกงบ้านเรานะครับผมจะตัก อยู่ที่1ช้อนนะครับประมาณ1ขีดนะครับ100 กรัมนะครับ พี่อยากได้กลิ่นเพื่อนๆว่าเอากลิ่นอะไรดี เอากลิ่นอะไรดีแต่ว่ามะกรูดมันก็หอมแล้วนะผมว่าไม่ต้องเติมก็ได้นะโอเค เดี๋ยวเรามารอแค่ ต้มมะกรูดเสร็จแล้วเรามากรองน้ำกันตอนนี้ก็ใกล้ได้เวลาแล้วนะครับเดือด เจียวเลยนะครับ ต้องปิดฝาหม้อนะครับเดี๋ยวน้ำมันหอมระเหย หมดนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ อีก10 นาทีนะครับเพื่อนๆอีก10 นาทีจะใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจาก10 นาทีเราก็จะปิดแก๊สแล้วก็พักให้เย็นนะครับถึงจะมาปั่นอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็1 ชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพักให้เย็นนะครับเดี๋ยวเราก็ เอาไปปั่นนะครับปิดฝาไว้ให้มันเย็นนะครับเดี๋ยวค่อย ไปปั่นนะครับตอนนี้นะครับ เย็นแล้ว นะครับผมก็เลยเอาไปปั่นมา แยกเม็ดแยกอะไรเรียบร้อยนะเพื่อนๆนี่ครับ แยกเสร็จแล้วทีนี้ผมจะมากรองนะเพราะว่าเนื้อมันข้นมากเลยเพื่อนๆนี่ข้นมากเลย เหมือน ขนมอ่ะ หอมด้วยเพื่อนๆหอมนะครับ นี่หม้อของเขานะครับเดี๋ยวผมจะไป นี่นะครับ2 ชั้นด้วย นะครับ เดี๋ยวลองก่อนนิดนึง <laughs> มันจะออกไหม งานนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคใช้ได้นะครับ ผมจะค่อยๆ เททีละหน่อยนะครับเพื่อนๆ โอเค นี่นะครับ ตอนนี้เราก็กรองเสร็จแล้วนะครับ ได้ ประมาณเหลือ1กิโลนะครับ ประมาณ1กิโลนะครับเพื่อนๆทีนี้ มันเย็นแล้วแหละ ผมจะค่อยๆผสม นะครับเทผสม ค่อยๆเทนะครับเพื่อนๆค่อยๆเทนะครับ เราจะ ค่อยๆเทแล้วก็กวนไปเรื่อยนะครับเพื่อนๆ เราจะค่อยๆผสมไปเรื่อยๆนะครับ หมดครับ โอเค รู้สึกมันยังไม่ข้นเท่าไหร่นะครับทีนี้เราก็เติมเกลือนะครับค่อยๆเติมว่าเกลือก็คือผงข้นนะครับ ตัวนี้1ขีดนะครับคือ100 กรัมนะครับ ก็ประมาณ50 กรัมก็พอนะครับแต่ผมเติมไปประมาณ100 กรัมเลย คนละอย่างนี้คนนะครับเราเติม โอเค ตอนนี้เราก็ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ หอมครับ เดี๋ยวรอบรรจุขวดนะครับเพื่อนๆ โอเค เสร็จแล้ว เป็นสูตรที่ทำใช้เองได้เลยนะครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะบรรจุ ใส่ขวดน้ำ ที่เหลือนะครับ โดยใช้แก้วกาแฟนะครับ ตักบรรจุนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ หวังว่าถ้าท่านดูจบคงจะไปทำใช้ได้นะครับ ประหยัดเงินได้เยอะเลยนะครับผม นะครับ อย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe นะครับ เวลามี คลิปอะไรใหม่ๆดีๆ ที่ผมทำขึ้นนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ